พี่ดู วิวด้านหลังนะครับ สวยนะครับเห็นไหม สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ผมจะ ไลฟ์อีกแค่1 นาทีนะ10 นาทีก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ผมแปลกใจมากๆเลยนะทำไม ข้อความ ไม่ขึ้นนะ อ๋อขึ้นแล้วนะครับ อาการที่เป็นหายยังสายลมยังไม่หายเลยนะครับ ยังไม่หายเลยนะ แค่บรรเทา แต่ถ้ากินอะไรที่มัน แสลงอะไรแบบนั้นนะมันก็จะกำเริบนะครับ ยังไม่หายนะ การที่ผมเป็นแบบนี้ทำให้ผมแบบว่า เข้าป่าลึกๆไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางนะ บอกเลย เรื่องอาหารการกินเนี่ยผมต้องหลีกเลี่ยงมันจะทำให้แบบว่า อาการกำเริบนะถ้าผมไม่ เลี่ยงนะครับ อาการก็จะกำเริบนะครับ โอเคพี่คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอเดินทางกลับก่อนนะครับ เพราะว่า เริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับ ก่อนจะกลับผมก็จะพาพี่ๆดูบรรยากาศอีกสักหน่อยนะ นู่นเลยนะครับนู่นนะ สวยนะครับบอกเลย นู่น พอซูมมามันก็จะแตกนะ เห็นปะ วิวสวยมากนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะบอกเลยว่าหนาวนะครับ กลางคืนหนาวมากๆเลย ยิ่งอยู่บนภูเขาแบบนี้โคตรหนาวเลยนะครับ น้องหมานอนสบายเลยนะครับ ครับพี่ๆผมก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับที่เข้ามาชม ผมนะ เสียดายที่ผมอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานนะครับ ผมต้องรีบลงไปด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะ เพราะมันถ้ามันมืดอะการเดินทางการลงเขาอะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องลงไปก่อนที่มันจะมืดนะครับ สวัสดีครับไลฟ์สดที่ไหนเอ่ย ที่ราชบุรีสวนผึ้งครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านโป่งแห้งนะแล้วก็เป็นจุดสูงสุดของหมู่บ้านโป่งแห้งนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะ จุดชมวิว เขาสวรรค์นะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปเม้นเข้าไป search หาใน Google ได้นะครับก็จะขึ้นมานะ เขาสวรรค์สวนผึ้งนะครับ สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็จะมีพี่ๆมากางเต็นท์กันนะเห็นไหม นี่ด้านหลัง จะมีพี่ๆมากางเต็นท์กันนะ ผมจะให้ดูบางส่วนนะครับ เห็นไหมนี่ พี่มากางเต็นท์กันนะ สามารถขับรถขึ้นมาได้นะแต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งอ่ะ จะขึ้นมาไม่ได้นะครับมันต้องเป็นรถใหญ่ๆนะ เห็นไหม ถ้าเป็นช่วงเทศกาลอะช่วงเนี้ย ในบริเวณตรงเนี้ยก็จะมี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเต็มเลยนะครับ ก็จะไม่ว่างแบบนี้นะ ที่เห็นว่างๆแบบนี้เพราะว่า <coughs> มันหมดช่วงเทศกาลไปแล้วนะครับช่วงปีใหม่นะก็เลยดูว่างนะครับ ลานก็จะว่างแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลอะ ลานจะเต็มนะครับจะไม่ว่างนะ <coughs> พี่ๆสามารถขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ได้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะ ยิ่งหน้าหนาวแบบเนี้ย <coughs> บอกเลยว่าหนาวสุดๆขณะที่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ย เวลาที่ลมพัดมาก็จะเย็นมากๆเลยนะครับโชคดีที่ยังมีแสงแดดนะถ้าไม่มีแสงแดดอะจะหนาวกว่านี้นะครับ <coughs> ผมขึ้นมาได้ไม่นานผมอายแล้วนะครับเหมือนกับว่าผม แพ้อากาศนะแพ้ความเย็นนะครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องสายลมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง26ท่านนะครับโอเคครับพี่ๆผมขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเฮ้ยไม่ใช่เด็ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ